ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้ <laughs> ใครทำอะไรเนี่ย ฮะ ใครทำอะไรเนี่ย ทำอะไรลูกอุ้ย ฮะ มีน้อยทำอะไร
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้
ขาติดแล้วขึ้นไม่ได้
ย
ทำไงดี
ทำไม
<laughs> ขึ้นแล้วโอ้ขาติดขาติดเล่นอะไรลูกเล่นของขายเหรอ
ใช่
มีน้อยเล่นของขายเหรอลูก
ไม่ทำใครให้เบ๊
โอ้อามีอะไรขายมั้งคะ
โอ้ยช้อนหนูเนี่ย
หืมโอ้ช้อนอยู่นี่อะ
โอ้ยไม่ใช่ช้อนเดี๋ยว
เดี๋ยว อุดหนุนแม่ค้าตัวน้อยหน่อย โอเค
มันชมจำหนูดิ
มีอะไรขายมั้งคะ
เอ้ ยชมจ
โอ้มีอะไรขายมั้งคะ
ำหนูไหน
นี่ไง
พี่ชมจำหนูไหน้อ่ะ
โอ สากเหรอ
พี่ใช่พี่ชม
โอ้เดี๋ยว เบหาให้
ชอบที่มี
โอ้ยเดี๋ยวนะเบหาให้ ได้ยัง
แล้ว
โอ้ได้สากแล้วโอ้ยตำมะคุง
จำ
ตำปะยาป๊อกป๊อก ไหน โอเคครกกี่บาทคะ
โอ้ย
หืม ครกกี่บาทลูก
ไม่กี่บาทอีมัน
ฮะ
ไม่มีตังค์
<laughs> ใครไม่มีตังโอนได้ไหมคะ
น่าสิ
โอ้โอนก็ได้โอเค
โอนก็ขายได้
โอนก็ขายได้
ก็ไม่ตังค์
โอ้อันนี้จานเหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่จานใส่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
ใช่แล้ว
นี่ไงตัง
ด้วยยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จเลยโอเค
เสร็จแล้วก็
มาตำ
ตำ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 
ปะยาป๊อกป๊อก
ตำตำปักปักปัก ตำตำไม่อยาก
<laughs> ตำป๊อกป๊อกโอเค
ตำไม่อยากตบปัก
ตำปะยาป๊อกป๊อก
ตำไม่อยากปักปักปัก ตำไม่อยากปักปักปัก
โอเค
ตำไม่อยากปักปักปัก ตำไม่อยากปักปักปัก
ชิมยังอร่อยยังชิมดิ
ไม่อยากปักปักปัก
ใส่น้ำตาลอีกนิด และมะนาวนิดนึง
โอเคค่ะ
ปิค่ะ
ใส่น้ำมะนาวลงไป
ใส่น้ำมะนาวลงไป
เฉย
น้ำตาลนิดนิด โอเค
อีกนี้ลงไป กดตำ
ตำนะคะ
ไอ้ลูกกลม
ไหนเอ้ยไหนอมยิ้มอ่ะ
อมยิ้ม
โอ้กี่บาทคะเนี่ย
ชี้ปาด
ฮะ
ชี้ปาด
10 บาทโอ้เอาตังไปค่ะ
เอ้ย
ตังไปค่ะ
ยังไม่ใส่ตังเลย
ยังไม่นี่จ่ายแล้วไง เว้ยเดี๋ยวมันก็
ไอ้
อะไร
เอาหนูไหน
นู่นไง
โอ้ย
โอ้ย
กลม อันนี
โอ้ย้แม่ค้านี่ก็ได้เนาะ โอ้ย โอ้อาจ่ายตังไปค่ะ
ค่ะ
ดีค่ะรอส้มตำนะคะ รอส้มตำนะ รสอะไรเนี่ยอมยิ้มเนี่ย กินได้ไหมเนี่ย
กินได้ค่ะลูกค้า
กินได้ค่ะลูกค้าโอ้ย
อันไม่น่ากินแต่ว่าได้นม
ไหนสตรอเบอรี่นมมาไหน
กินให้หนูหน่อย
อันนี้เหรออะสตรอเบอรี่นม โอ้โห อมแล้วยิ้มมะเนี่ย
อมยิ้ม นมยิ้มด้วยลูกค้ากิน มากินอันนี้เลย
เอาไหม มินจะเอาไหน
เอาอันนี้
อ่ะขายจนตามด้วย เบถือให้มาเบถือให้ เร็ว
เบจับเรื่องน้ำให้หนูหน่อย
เอา ใครจะตำมันทีนี้ใครจะเป็นคนขาย ใครจะเป็นคนปรุง่
แม
อ่ะปรุงแล้ว ระวังก่อนไหมอมยิ้มอ่ะ เดี๋ยว วางก่อนนิดนึง เดี๋ยว มาตามช่วยตามเลยแล้วยังไม่เสร็จเลย ยังไม่เสร็จเลยนี่แล้วอ้าวคว่ำแล้ว
โอ้ยโอ้ยหนอ
โอ้ย โอ้ยน้อ
โอ้ยต้องวางอยู่ตรงนี้
วางแบบไหนอ่ะมันถึงจะไม่ล้มอ่ะ
นี่ไงต้อง
ตักได้ไหมเนี่ยตักใส่จานเลยได้ไหมเนี่ย
จับ
ตักเอาวางตรงนู้นลูกขนมอ่ะ ตักใส่จานเลยไหมเนี่ย <coughs> โอ้ย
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 โอ้ยหน่อยลูกค้า
<coughs> อะไรเนี่ยปลาหมึกเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ปลาหมึกด้วย
ป้าบุญลูกค้าหิวแล้ว ค้ามันหิวแล้ว
เขาเรียกว่าตำอะไรตำทะเลเหรอลูก
จำส้มตำ
ตำส้มตำตำทะเล
ตำอะไรชื่อ
ตำอะไร
เร็วเร็ว
หืม
เร็วสิ
ไงเอา
ฮะ ไหนเรา
<laughs> มาตำเร็ว โอ้ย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  จับโคกให้ ตำส้มตำใส่อะไรบ้างมะนาว มะเขือเทศ แล้วก็ น้ำตาล แล้วก็ ผงนัว <laughs> ตำเลย ตำปลายาปักปัก
ชอบปอ จุ๊บจุ๊บจุ๊บเสร็จแล้วค่ะ
เห็นนะคะชิมก่อน
โอเค
โอ้เททั้งครกเลยบ่ โอ้เททั้งครกเลย โอ้ ไหนล่ะ เอาเครื่องปรุงใส่หน่อยลูกเอาเครื่องปรุงใส่ด้วย เครื่องปรุงใส่ด้วยนี่ นี่
ค่ะมันหิวแล้ว
หิวแล้วเหรอคะ
ใช่
โอ้อันนี้ให้เบี้ยขายเหรอ
ค่ะ
ยกครกเลยเนาะ มาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
โอ้ ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะคะ ไหนตังค์
นี่ค่ะตัง
<laughs> โอ้โห ตังค์นะทุกคนใบอะไรเนี่ย ใบพันหรือใบอะไร
ไปของ
ใบสอง
ใช่
โอเค เอามานั่งกินตรงนี้มานี่มานั่งกินตรงนี้นั่งตรงนี้แล้วก็ตัก
อยากกินขนมหวาน
ขนมหวานเหรอ
ใช่
โอ้ขนมอะไรดีเนาะ ขนมนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ขนมหวานนะ ใส่กะทิลงไป ลอดช่องลงไป ลูกจากลงไป ฟักทองเชื่อมลงไปอะไรมั้งนะแล้วก็ อะไรอีก
ส้มตำ
เอ้านมหวานจะเป็นส้มตำได้ไงอ่ะ
ส้มหวานเราเป็นส้มตำไง
เอาเหรออุ้ยนมหวานเป็นส้มตำไงอุ้ยแม่ค้ามานั่งสูงเฮ้ยลูกค้ามานั่งสูงเฮ้ย มันนั่นไหมเนี่ยอ่ะโอเค อ่ะ แม่ค้าขาบ๊ายบาย FC หน่อยค่ะ
ป้า
ถาม FC ซื้อส้มตำไหมคะ
กินด้วยจะไหมคะ
<laughs> กินส้มตำไหมคะ
กินด้วย
ถ้วยละกี่บาทนะ
10 บาท
10 บาทเออขายถูกมากมากนะโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ ก็นะคะช่วงที่อยู่กับมินน้อยนะก็เล่นขายของนะคะก็เล่นด้วยกันนะคะเพราะว่าวันนี้ก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะคะเนาะ ก็ เดี๋ยวก็คิดถึงก็มาใหม่นะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ